เรามาต่อกันนะครับ คันนี้เจ้าแกะให้เปลี่ยนนะครับจานดิสเบรกใส่แบบเดิมอีกแล้ว แต่มาคราวนี้นะครับมาพร้อมกับบังโซ่
อาจารย์ที่
เป็นของอาคาน่านะครับตัวนี้ ว่าถอดบังโซ่ชุดนั้นออกนะครับ เอามา <coughs> เอาอะไรก่อนช่างใหญ่
เอาอันนี้ก่อน
จานดิสเบรกก่อนใช่ไหม
มันสู้ไม่ง่าย
เอา ถอดมาเลย รักง่ายนายเร็วนะครับเจ้าแกะ ตอนนี้นะครับได้ข่าวนะครับว่าจะมีโปรเจกต์นะครับ ออกรถมาใหม่นะฮะ ได้ยินแม่ของเขานะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับบอกว่า อยากได้รถใหม่ นะครับ อยากได้ดีมซุปเปอร์คัพเบาะ2ท่อนว่างั้น ซุปเปอร์คัพ2ท่อน อะไรนะตาล Honda Super Cub ใช่ไหม
ตัวใหม่
ตัวใหม่นะครับที่เบาะ2ท่อนนะครับ หลังจากที่ไปดูเขาแข่งรถที่ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ เห็นเขาใช้คันนั้นเห็นเขาใช้รุ่นนั้นกันเยอะนะฮะ สงสัยจะเอามาทำ ลักษณะแบบทรงเช่งหรือเปล่า ทรงแข่งหรือเปล่านะครับเจ้าแกะ นะครับพ่อแม่เป็นคนมีฐานะนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ อยู่กับยายนะครับ พ่อแม่นะครับทำงานอยู่กรุงเทพ พอดีไหมตอนนี้ ใส่จานตัวนี้ไปนะครับก็ดูสวยงามนะฮะ กบเลย ฮะ คราวนี้นะครับยางหน้าเขานะครับใส่ 45/90 17 นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับพากันไปเที่ยวนะครับออกทริป นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับหน้าหลังนะครับ จากคันนู้นนะฮะ
แล้วพี่เกบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนยางใส่อันนี้เลย
โอ้ใส่ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เลยจับใส่เลยครับ
จับใส่เลย ได้โอกาสเนาะ
ใช่
จากแต่ก่อน คันนี้นะครับก็ เป็นยางไซส์ใหญ่แล้วนะครับ หลังจากที่ยืมล้อแม็กนะครับ ของป้าวานคันนี้ไปนะครับลูกพี่ลูกน้องนะครับ ทางนี้นะครับบอกว่าอยากใส่ยางเล็กนะครับ ก็เลยได้ร่างแหมาด้วยเลยนะครับ เบรกหน่อยสิ ยางเจ้าแกะเอากลับบ้านยัง
เอากลับแล้วครับ
กลับเลยเนาะ ไม่อยากวุ่นวายเดี๋ยวยายมันมาด่าอีก ถอดบังโซ่เลยทีนี้ นี่เดี๋ยวไปไว้ให้ บังโซ่นี่ถอดเข้าถอดออกเป็นร้อยรอบแล้วเด้อนี่ เท่าที่แกะซื้อรถคันนี้ไปอ่ะตาล หรือเข้าหรือออกนะครับ ถ้ายายไม่ด่านี่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่สภาพนี้นะฮะ34ใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับ
เนาะ
34 ฟัน
34นะครับจำได้นะครับวันคืนสภาพ ใส่มาเลย สั้นไปเปล่าน็อต โอเคนอกนั้นเราใส่ถุงแล้วก็มัดให้ ตามสั่งนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ สวยไปอีกแบบนะครับ
อ๋อรอไปส่ง
ไป เอาไปส่งหน่อยทีน เอาช่างทีนมาลองดูทีนี้ เอาไปส่งเลย วันวันแต่งแต่รถนะครับเจ้าแกะ อันนี้นะครับที่ไม่โหลดหน้าไม่โหลดหลังนะครับก็เนื่องจากว่าคลิปก่อนนู้นนะครับ
เป็นไงได้
โดนด่านะครับยับเลยนะครับไม่เข้าบ้านตั้งหลายวันนะฮะ
ไอ้ลุงใส่เม็ด
คลิปไป ส่งเลยเดี๋ยวให้ช่างตาลไปรับ ไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ